はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 ในเจเนซิสครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปลงตัว quest Alter Realm Exploration ในรูปแบบของ Combat Sector กันบ้างนะครับอ่ะก็มาที่ตรง Quest Counter กันเหมือนเดิม แล้วก็เริ่มหัวข้อที่ 2 ที่เป็นตัว Quest Alter Realm นะครับซึ่งในตอนแรกเนี่ยมันจะมีแค่แบบเดียวก็คือแบบสำรวจนะครับที่มันจะเป็นการลงแบบสูงสุดเนี่ย32 คนแล้วก็วิ่งวนฟาร์ม monster trial กันไปเรื่อยๆแต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันจะมีหัวข้อที่ 2 เพิ่มเข้ามาก็คือจะเป็นแบบ Combat Section Combat Sector นะครับก็คือจะเป็นการลงสูงสุดเนี่ยทั้งหมด 8 คนจะมีเหตุการณ์แบบ PSC Burst กันด้วย แต่ว่าก็จะมี mechanic เนี่ยแตกต่างกับแบบปกติอยู่เล็กน้อยนะครับอ่ะก็สำหรับ quest นี้นั้นก็เป็น quest ที่เราสามารถลงได้สูงสุดทั้งหมด 8 คน เจอกับ monster level 105 กันเลยนะครับซึ่งจะมีแค่ rank นี้แค่ rank เดียวนะ แล้วก็สำหรับการเข้าตัว quest นี้นั้นก็คือจะดูที่แต้ม Battle Power ต้องการแต้ม Battle Power ตั้งแต่ 4,253 เป็นต้นไปถึงสามารถลงตัว quest นี้ได้ แล้วก็มีการปลดล็อก legend นี้กันมาแล้ว แล้วก็สำหรับการผ่านการล้มเหลวนั้นจะไม่มีนะครับ quest นี้มันก็เหมือนกับเป็น Combat Sector ปกติที่เราสามารถเข้าออกได้ตลอดเวลากันเลย ถัดมาก็จะเป็นของ drop สำหรับของ drop ในตัว quest นี้นะครับก็คือจะมีอาวุธที่เป็น top meta ในตอนนี้ก็คือทั้งตัวอาวุธแบบ Rarity Legend 2 อย่างตัวซีรีส์ Rarity จะมีอาวุธ 13 ดาวซีรีส์เครสชุดเกราะ 12 ดาวซีรีส์พูรากุรุ armor ก็จะมีกันด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ตามด้วยของอัปเกรดต่างๆ ทั้งตัวของอัปเกรดตัวชุดเกราะก็มีการ drop แล้วก็อันนี้จะเป็นหนึ่งในของใหม่นะครับ ก็คือจะเป็นตัวยูเวลูโวรุโตหรือก็คือจูล็อกโวนะครับ มันคือไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรดตัวอาวุธซีรีส์จูล็อกใช่ไหมซึ่งใน quest เนี่ยก็จะมีการ drop แบบถาวรกันแล้วนะครับ แล้วก็มีแบบขั้น 1 กับขั้น 2 กันด้วย ก็คือตัวอาวุธซีรีส์จูล็อกนะครับ มันสามารถอัปเกรดได้อีก 2 ครั้ง ก็คือเป็นขั้นที่ 3 กันเลยนะครับ ก็คือสามารถใช้ไอเทมอันนี้แหละในการอัปเกรดกันแล้วนะ ถัดมาก็เป็นไฮไลท์สูงสุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือตัว Crest Q นะครับ Crest Q คือไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรดตัวอาวุธซีรีส์ Crest นะครับ ให้แบบมันมีพลังที่มากขึ้นไปกว่าเดิม แต่บอกไว้ก่อนว่ามันคือหนึ่งในไอเทมที่ drop ยากมากๆกันเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยอาร์เมต่างๆ แบบว่าโจอันเดต้าหลอดฮารูฟิเลียหลอดแบบ meta ระดับสูงๆเนี่ยมีหลอดในตัว quest นี้กันด้วยเช่นกันนะครับ ก็สามารถมาวิ่งวนฟาร์มกันได้อ่ะนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของตัว quest นี้ แต่ว่าก่อนที่ผมจะไปเริ่มตัว quest นี้นะครับ ขอมาพูดถึงเรื่องหนึ่งก่อนด้วยความที่ว่ามันเป็น quest ใหม่ คนลงกันเยอะ บางทีเนี่ยเวลาเราเล่นๆอยู่นะครับ มันจะเกิดอาการหน่วงกันแล้วนะ ก็คือแบบว่าโจมตีใส่ monster ไปปุ๊บ ตัวเลขเนี่ยมันจะแบบมันยังไม่ขึ้นในทันที ก็คือแบบว่ามัน ping เยอะคนเล่นเยอะนะครับ ซึ่งถ้าหากใครที่เจอเหตุการณ์อย่างนั้นเนี่ย ก็ ลองไปเล่นในบล็อกแบบ ถ่ายรูปหรือไม่ก็ community กันดูนะครับอ่ะคือตัวเกมนี้เนี่ยมันจะแบบบล็อกปกติอ่ะตอนนี้นะครับผมเล่นในช่วงที่มีคนเล่นเยอะพอดีก็แบบว่าบล็อกบนๆเนี่ยโอ้คนเล่นเยอะมากเลย ซึ่งคนมันเยอะมันเลยทำให้บางทีเนี่ย ping มันจะเยอะตาม ซึ่งตอนนี้ผมก็เลยมาอยู่ที่ในบล็อกแบบแบบเป็น community บล็อกถ่ายรูปอะไรแบบนี้นะครับก็จะเห็นว่าก็ยังพอมีคนอยู่ก็คือมีคนเนี่ยมาแยกอยู่ในบล็อกแบบพวกนี้เพื่อที่จะลดอาการ lag อาการ ping หน่วงอะไรแบบนี้นะครับซึ่งหากใครที่เจออาการแบบนี้เนี่ยก็ลองย้ายบล็อกมาแล้วก็ลองหาตี้เนี่ยไปลงแยกกันดูจะได้ลื่นแบบลื่นๆกันได้ประมาณนี้นะครับ เข้ามาใน quest กันแล้วนะครับอ่ะก็สำหรับตัว quest Alter Realm แบบ Combat Sector เนี่ยก็คือมันจะแบบให้เราวิ่งอยู่ในพื้นที่แบบเล็ก ๆ ประมาณนี้นะครับแบบแนวตรงกันนะ ซึ่งก็ให้เราทำการตี monster ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีแถวขึ้นมาใช่ไหมซึ่งถ้าหากเป็นแบบตามปกติเนี่ย มันจะมีการเพิ่มเกรดจาก monster แบบทั่วไปเลยใช่ไหมครับ แต่ว่า quest นี้เนี่ยเกรด PSC Burst ขึ้นจาก Trial นะครับ ก็คือถ้าหากว่าเจอ Trial ปุ๊บเนี่ย เราก็ไปตี Trial เลย ไม่ใช่แบบว่าแบบเดิมที่แบบอ๋อไปเก็บเกรดให้ครบ 4 ก่อนแล้วค่อยจบ Trial ใช่ไหมสำหรับตัว quest นี้นะครับ เกรดจะขึ้นจากตัว Trial เท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเจอ Trial ปุ๊บ ก็คือสามารถมาตีได้เลย อาจจะเห็นนะครับว่าเกรด PSC เนี่ยมีการขึ้นมา 1 เกรดตอนที่จบตัว Trial นะครับ แล้วก็ตอนที่เราตี monster กันไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมี Trial บางตัวที่มันจะเจอแบบเป็น monster ระดับ high monster ระดับ high นะครับ ก็คือมันจะมีการเจอกับ Extra Mission ได้ที่จะได้รับ buff มาเพิ่มเติมนะครับ คือด้านซ้ายจะมีการบอกนะครับว่ามันจะมี buff ของ player อยู่ด้วย ซึ่งในการเล่นแต่ละรอบเนี่ย มันก็จะเป็นการสุ่มๆออกมานะครับ แบบว่าอ่ะมี buff ส่วนนี้ buff เพิ่มอะไรก็ว่ากันไปนะครับ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ 13 ดาว drop กันเลยเหรอเนี่ยอ่ะก็ได้มาเป็นตัวซีรีส์ยูเวหรือก็คือซีรีส์จูลองนะครับ ซึ่งตัวอาวุธซีรีส์จูลองเนี่ยก็เป็นการ drop ในตัว quest กันด้วยอ่ะมี drop โจอันเดต้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่ะตรงนี้ก็เจอกับแถวปกติ ซึ่งอันเนี้ยจะเห็นว่ามันเป็น monster แบบปกติ ถ้าเป็นแบบปกติเนี่ย เราจะไม่ค่อยเจอแบบเป็น extra mission นะครับ คือการได้รับ buff ของตัว quest เนี่ย มันจะต้องเจอกับ extra mission แล้วก็ทำให้ผ่านเราจะได้รับ buff มาเพิ่มเติมกันแล้วนะ อ่ะตรงนี้เดี๋ยวผมขอตีไปเรื่อยๆก่อน มี trial มาแล้ว แล้วก็เป็น monster ระดับ high นะครับ ก็คือเป็น monster ที่เป็นแบบตัวดำแดง มีวง hollow สีแดงขาวแบบนั้นนะครับ นี่นะครับจะเห็นว่ามันจะมี monster เพิ่มขึ้นมา อันเนี้ยมันเป็น extra mission ก็คือจะให้เราทำการกำจัดมาให้หมดให้ได้ คือบางทีก็เจอแบบเป็นแบบป้อมปืนบ้าง monster บ้างอะไรแบบนี้นะครับ และเมื่อเราทำ extra mission ผ่านได้ ก็จะเห็นนะครับว่าด้านซ้ายเนี่ยมันจะมี buff เพิ่มเติมมา อย่างเช่นในครั้งเนี้ยก็สุดได้เป็น PA กับเทคนิคที่พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ก็คือการกดใช้งานพวก Photon Art ตัว skill เวทเนี่ยก็จะมีพลังโจมตีที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ คือแต่ละรอบเนี่ยมันจะมีการสุ่ม buff มา แบบแตกต่างกันไปในแต่ละรอบ แล้วก็ตามปกติเนี่ยในการวน PSC รอบหนึ่งนั้น จะมี buff ประมาณสัก 2 ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือได้รับจากตัว Extra Mission หรือไม่ก็จะเป็น Special Training แบบให้เรากันเสาอะไรอย่างนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นการรับ buff มาเพิ่มเติมด้วยนะครับเจอกับ Monster High อีกแล้วเหรอเนี่ย อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน Monster High ตัวใหม่ที่มาในครั้งนี้นะครับ กับตัว ฮาราเซสึนะครับ จะเห็นนะครับว่าเจอ Monster High ทีหนึ่งเนี่ย ก็ได้เจอกับตัวแถวแบบ Extra Mission ต่อกันไปด้วย ก็คือเนี่ยให้เรากำจัด Monster 2 ตัว แล้วมันกำจัดได้ปุ๊บ เราก็จะได้รับ buff มาอันนี้เป็น buff MARS เลยเหรอ โอ้โห buff อันนี้นะครับ ก็อันนี้ผมเชียร์นะครับว่าถ้าหากมี buff MARS มาแบบนี้เนี่ย ให้ทำการใช้หุ่นเลย เพราะว่าพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากๆกันเลยนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่จบ trial เกรด PSC ก็จะขึ้นทีนึงอ๋อแล้วก็ quest นี้นะครับ เกรด PSC ไม่มีลดลงนะ ตั้งแต่เล่นมานะครับ ไม่เจอเหตุการณ์เกรดลดลงเลย มีแต่เพิ่มขึ้นแบบทีละหนึ่งทีละหนึ่งกันไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลว่า เอ้ยเกรดมันขึ้นลงแบบตามแบบอะไรนะ Combat Sector ปกติ อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลกันไปนะครับ เนี่ยก็จะกระแทรัวๆ แล้วก็ถ้าจบแถวนี้ปุ๊บ ก็จะสามารถทำ PSC Burst กันได้ PSC Burst อ้าวเข้าสู่ช่วง burst กันแล้วนะครับ ยิงท่าใหญ่ไปทีนึงตรงนี้เดี๋ยวผมขอใช้แบบเป็นอาวุธแบบของเราเองก็แล้วกันนะอุตส่าห์มี buff ตัว PA มานะครับ ซึ่งบางทีเนี่ย ถ้าหากเจอ buff แบบเป็น Photon Blast เก็บเกจเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถกด Photon Blast แบบรัวๆในจังหวะ PSC Burst ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็เล่นแบบ PSC Burst ตามปกติเลย ก็คือมี monster เนี่ยเกิดตรงกลางแสงนี้นะครับ กันรัวๆ แล้วก็หาท่าโจมตีที่สามารถโจมตีได้อย่างต่อเนื่องเป็นกลุ่มได้ แล้วก็เคลียร์ monster เนี่ยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้กันเลยนะครับ ก็เห็นว่ามีของ drop เนี่ยมาเต็มเลยนะ ทั้งแบบคุโรดีม Lord Note ต่างๆ quest นี้ drop Lord Note แทบจะทุกที่ในตัวเกมกันเลยนะครับมี 13 ดาว drop มาหลอดฮาลูฟิลิเลียเอ็นดีมิโอตัวแกรนเดคคิปเปอร์ขั้นหนึ่งอาจจะเห็นนะครับว่ามันมีแบบอาเมนแบบระดับบอสแบบขั้นแรกๆอยู่ด้วยก็คือสามารถรวบรวมไปทำการอัปเกรดกันต่อได้นะครับ
PSE Climax.
PSC Climax เมื่อจบตรงนี้นะครับ ก็เลยเจอกับตัวบอสไฮมา 1 ตัว ซึ่งได้เจอแต่ไฮแบบในแทบทุกครั้งที่เล่นกันเลยเลยนะตรงนี้นะครับ มี buff MLS นะครับหยิบมาใช้เลย หยิบมาใช้งานแล้วก็เข้าไปตีกันได้เลยนะครับ เพราะว่า damage ของตัว MLS เนี่ยมันมีการเพิ่มเติมมากขึ้น เก็บเกรดอะไรพวกนี้ก็ได้เร็วมากขึ้นกันด้วยนะครับ ตีๆไปเรื่อย damage ก็หนักหน่วงเอาอยู่
オーバーベンチアタック、目標への連続攻撃を。
กำจัดบอสเรียบร้อยแล้วนะครับ เท่านี้ก็ถือว่าจบรอบหนึ่งกันแล้ว ซึ่งตรงนี้นะครับจะเห็นว่า buff หายหมดเลยนะ คือ buff ที่เรารับมานะครับ เมื่อไรก็ตามที่จบ PSC Burst buff ที่เราได้รับมาทั้งหมดในรอบนั้นจะหายไปนะครับ แล้วก็จะเริ่มเก็บ buff รอบต่อไปแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยวนกันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าหากเจอแค่แบบตามปกติเนี่ยเมื่อทำการผ่านได้ปุ๊บ ก็จะมีการเพิ่มเกรดมา1เกรดแต่ถ้าหากเจอแถวที่เจอกับ monster ดับ high จะมีการเจอกับ Extra Mission ที่เราจะได้รับ buff มาเพิ่มเติม หรือไม่ก็บางทีเนี่ย buff เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถได้รับจากในตัว Special Training ได้ด้วยเดี๋ยวลองวิ่งดูว่าจะเจอกันหรือเปล่า โอ้ เจอกับ Trial ใหม่ นี่จะเป็น Trial แบบใหม่นะครับ ที่มันจะมีความแบบเป็น PSC Burst หน่อยๆ ก็คือจะมีการจะกลับ monster ออกมารัวๆ แล้วก็จะมีสิ่งนี้นะครับ ก็คือจะเป็นลูกแก้วพลังงานที่จะให้เราเนี่ยใช้ Dive Attack ก็คือการใช้เท้าเคาะพื้นนี่แหละครับ ในการโจมตีใส่มันเพื่อให้มันกลายเป็นกระสุนที่จะเคาน์เตอร์ใส่มอนได้เนี่ยครับ เตะไปปุ๊บมันจะกลายเป็นลูกบอลสีฟ้า แล้วก็จะลอยไปตีแต่ว่ามันจะระเบิดได้เหมือนกันนะ จะเห็นว่าเมื่อวงมันประจบกันปุ๊บ มันก็จะสามารถระเบิดออกมาได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เมื่อก็จะว่าจุดหนึ่งแล้ว จะเจอกับบอสในตอนจบนะครับทำการเคาะไปเนี่ยครับ damage ที่ใส่บอสก็เมื่อกี้ประมาณ 200,000 เลยนะ ลูก damage เมื่อกี้ก็หลักแสน damage กันเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็น trial ที่จะให้เราเนี่ยหลบให้ดี <laughs> อันนี้ท่าหายของตัวบอสนะครับทำการเคาะไปก็คือทำการเคาะสร้าง damage ใส่ตัวบอสกันไปเรื่อยๆ และเมื่อเราทำการกำจัดตัวบอสได้นะครับ ทาดาทำการกำจัดบอสได้นะครับ จะเห็นว่าด้านซ้ายเนี่ยมี buff เพิ่มเข้ามา จากเมื่อกี้นี่ไม่มีนะ เนี่ยครับ อันนี้ถือว่าเป็น Special Trial Special Trial นะครับ ก็คือเมื่อเราทำการผ่านได้เนี่ย เราจะได้รับ buff มาเหมือนกัน คือ buff ใน quest นี้เนี่ย สามารถรับได้จากการที่ทำตัว Exhibition แล้วก็ผ่านตัว Special Trial แบบนี้ก็จะสามารถรับ buff กันได้ด้วยเช่นกันนะครับ โอ้ ไม่อยากเชื่อว่าเจอ Special Trial 2 อันติด <laughs> นี่ก็ถือว่าเป็น Special Trial เหมือนกันนะครับ จะเห็นว่าตอนขึ้น Trial Start เนี่ย มันจะเป็นสีแดงนะ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นการกันเสาภายในระยะเวลาประมาณนาทีกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง monster ตรงเนี้ยมันจะออกมาเรื่อยๆกันเลยนะแล้วก็จากเมื่อกี้นี้นะครับ ได้รับ buff ที่เป็นเกจ Photon Blast เร็วขึ้น ก็คือผมสามารถเก็บตัวเกจเนี่ยได้เร็วกว่าเดิมแบบมากๆกันเลยนะครับเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งใช้ไปตอนเนี้ยก็จะกดใช้กันได้แล้วนะอ๋อแล้วก็มันจะมีนู่นด้วยนะครับ มีเสาโจมตีก็คือมันจะมีการบอกนะครับว่าตอนเนี้ยมีเสาโจมตีกี่อันก็คือด้านซ้ายมันจะเป็นรูปลักษณะตัวโล่นะครับโล่ก็คือเป็นเสาที่จะมายิงโจมตีโดยตรงได้ แล้วก็มีการบอกว่า monster ตอนเนี้ยมีอยู่กี่ตัว ซึ่ง monster จะ spawn เรื่อยๆนะครับจะเห็นว่ากำจัดไปมากขนาดไหนเนี่ยมันก็จะออกมากันอยู่เรื่อยๆ ก็คือแถวเนี่ยจะให้เรายื้อเสาเนี่ยจนกระทั่งหมดเวลา ถ้าหากหมดเวลาแล้วยังมีเลือดเสาอยู่ก็ถือว่าเป็นการผ่านตัว Special Trial ตัวนี้กันแล้วนะครับมีเสามาก็รีบๆตีกันไป อันนี้ถือว่าโชคดีที่ได้รับ buff ที่แบบเก็บเกจ Photon Blast เร็วนะครับ คือนอกจากเก็บเกจเร็วแล้วเนี่ย ระยะเวลา cooldown ของ Photon Blast ก็เร็วขึ้นตามไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าตีถูกๆเนี่ยรับรองว่าเก็บเกจได้อย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็ผ่านตัว Trial เรียบร้อยแล้วนี่ก็ถือว่าผ่าน trial แล้วนะครับ แล้วเราก็จะได้รับ buff มากันด้วย buff ในครั้งนี้ก็คือกดใช้งานเลสาทรายจะมีระยะเวลา 10 วินาทีที่จะมีการ buff เพิ่มพลังโจมตีมากขึ้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น combo ที่นับว่าโอเค PSC Burst อย่างรวดเร็วกันเลยนะครับอันเนี้ยมันจะเป็นรอบที่ได้ buff แบบ Photon Blast มาใช่ไหมครับ ผมก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ ก็คือทำการโจมตีหมู่ครับ คือเวลาเราโจมตีหมู่โด monster หลายตัวเนี่ย มันจะเก็บเกจได้ค่อนข้างเร็ว แล้วเราก็สามารถวน Photon Blast ได้เรื่อยๆ อันนี้เป็น combo อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าใครแบบได้รับ buff แบบPhoton Blast แบบเนี้ยทำการโจมตีหมู่ให้มากที่สุด เก็บเกจมาให้ได้เร็วที่สุด แล้วก็สามารถวนลูป Photon Blast เนี่ยในช่วง PSC Burst แบบนี้กันได้
Climax.
PSC Climax แหมกด Photon Blast แบบ อะไรนะ อิ่มหนำสำราญ <laughs> ยิง Photon Blast กันแบบรัวๆกันเลยนะครับ คือ buff เพิ่มเกจ Photon Blast เนี่ย มัน buff เพิ่มเร็วแบบเร็วจีๆกันเลยทีเดียวนะตอนนี้เจอบอสก็ฮิวซะหน่อยให้ buff เลสาสายทำงาน แล้วก็ทำการโจมตีบอสครับ คือถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอแบบเป็น monster เป็นกลุ่มเนี่ย ก็เก็บเกจเร็วอยู่ เราก็ยังสามารถเก็บเกจได้ค่อนข้างจะไวนะครับ แล้วก็กำจัดบอสให้ได้ ซึ่งถ้าหากว่าโชคดีจริงๆเนี่ย ก็อาจจะเจอกับอังกอร์ต่อได้ด้วย โอ้ไม่เจอกับอังกอร์อย่างนั้นเหรอไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าจบไปอีกรอบหนึ่ง buff หายไป แล้วก็วนลูปอย่างเงี้ย วนฟาร์มกันได้แบบตามใจชอบกันเลยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากออกก็สามารถกดออก quest กันได้แบบในทันทีได้ตลอดเวลากันเลยนะซึ่งตรงนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตวนฟาร์มไปสักนิดนึงดูซิว่าจะมีของดีๆมาหรือเปล่า
Success. PSC Encore.
โอเค และนั่นก็เป็นตัว quest Alter Realm Exploration ในรูปแบบของ Combat Sector แบบโซนต่อสู้ที่ลงกันแบบ 8 คนอยู่วนฟาร์ม PSC Burst กันไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งจุดที่แตกต่างกับ PSC Burst โซนอื่นเนี่ย ก็คือตัวเกจ PSC Burst นั้น มันจะขึ้นจากการผ่านตัว Trial เท่านั้นนะครับ ไม่ได้มาจากตัว monster นะ แล้วก็เมื่อผ่าน Trial ครบ 5 ครั้งเนี่ย ก็คือสามารถทำ PSC Burst ได้ เพราะว่ามันจะไม่มีการลดของตัวเกจกันเลยนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่มีการผ่าน Extra Mission จากการเจอ Trial ตัว monster ระดับ High หรือว่าผ่านตัว Special Trial ได้เนี่ย ก็จะมีการได้รับ buff เพิ่มเติมมาทำให้เราสามารถอยู่ฟาร์มได้ง่ายมากขึ้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะมาเน้นหากันเนี่ย ก็คือจะเป็นไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรดตัวอาวุธนั่นเองนะครับ ก็จะมีอย่างตัว จูล็อกโวลใช่ไหมมีแบบทั้งขั้น 1 ขั้น 2 กันเลยนะครับ ก็คือเราสามารถอัปเกรดตัวอาวุธแบบ 13 ดาวที่เป็นตัวซีรีส์จูล็อกกันได้ ซึ่งใน quest นี้ก็มีการ drop แบบค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ ก็แบบว่าได้รับตัวไอเทมพวกเนี้ยมากันอยู่เรื่อยๆกันเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่หายากยากเนี่ยยิ่งกว่านั้นก็คือตัวไอเทมชิ้นนี้กับ Crest Cube นะครับ ตัว Crest Cube เนี่ยมันคือไอเทมที่เรียกได้ว่าหายากมากๆกันเลยนะครับ ตั้งแต่ผมฟาร์มมาประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงตั้งแต่อัปเดต patch นี้เข้ามาเนี่ยก็เรียกได้ว่าได้แค่ก้อนเดียว <laughs> drop แค่ก้อนเดียวเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าสามารถรวบรวมไอเทมชิ้นเนี่ยได้ครบ 5 ก้อน ก็จะสามารถอัปเกรดตัว 13 ดาวที่เป็นตัวซีรีส์ Crest กันได้นะครับ ก็สำหรับคนที่ต้องการอัปเกรดอาวุธตัวนี้ ก็จะไม่ต้องเก็บให้ครบเนี่ย 5 ก้อนให้ได้ ก็จะสามารถทำการอัปเกรดให้มันแบบมีพลังโจมตีที่สูงขึ้นมาได้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ได้กันไปทุกคนกันก็แล้วกันแล้วนะอ่ะแล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นตัว Limited Task กันบ้าง ในช่วงแรกนี้นะครับ มันจะมีตัว Limited Task แบบงานจำกัดระยะเวลาเนี่ยให้เราสามารถทำกันได้ด้วยก็คือจะเป็นงานเซตนี้ ก็คือจะให้ทำการกำจัด monster ใน quest นี่แหละครับ ให้ครบตามจำนวนก็คือจะมี 100 ตัว 500 ตัว 1,000 ตัว 2,000 และ 3,000 ตัวนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยอยู่ฟาร์มไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยก็สามารถผ่านเงื่อนไข3,000ได้ไม่ยากกันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งของรางวัลเนี่ยก็คือจะมีเป็นตัวเงินเนี่ย500,000เอมิเซตาในงานที่ 4 กันแล้วนะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นไอเทมแบบเชิงแฟชั่น ก็คือมันจะเป็นแคมเปญในเดือนกันยายน 2025 นี้นะครับ คือแบบว่าเป็นชิ้นส่วนเผ่าแคในช่วงแรกนี้ก่อน แล้วก็มี part ส่วนหัวกันด้วย ก็สามารถมาทำการเล่นตัว quest นี้แล้วก็รับของมาแบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยไปใช้งานกันได้นะครับ ซึ่งงานเซตนี้สามารถทำได้จนถึงวันที่ 1 ตุลาคม 2025 นะครับ ก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยกันแล้วกันแล้วนะ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นตัว Title หรือก็คือฉายา มันจะมีฉายาที่อยู่ในหัวข้อของตัว quest นะครับ ก็คือจะเป็นตัว quest Outer Realm นี่แหละ ก็คือจะให้ทำการกำจัด monster นะครับ ให้ครบตามจำนวน ซึ่งในตอนแรกสุดเนี่ย มันจะให้กำจัด monster นะครับ 500 ตัว มี 3,000 10,000 แล้วก็จะข้ามไปที่ 30,000 กันเลยแล้วนะ ซึ่งนี้ก็แค่อยู่วนฟาร์มกันไปเรื่อยๆครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ประมาณสัก 18,000 ตัวก็ได้ Crest Cube เนี่ยมาแค่ก้อนเดียวเท่านั้นเองนะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นของแบบรางวัลแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ มีทั้งชื่อฉายาแต้ม Star Gem แล้วก็อันที่ 4 เนี่ยได้รับตัว N Master Cube กันด้วย ใครที่ยังทำ add-on ไม่ครบเนี่ยก็สามารถมาตามหากันได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของตัว Alter Realm Exploration ในรูปแบบของการต่อสู้นะครับ ก็เดี๋ยวขอไปวิ่งฟาร์มกันต่อก่อนกันละกันนะครับ ซึ่งการฟาร์มเนี่ยก็อยู่วนกันไปเรื่อยๆครับ กดระดับให้เต็มที่มีปาร์ตี้อะไรก็ดีเหมือนกันจะได้รับ buff เนี่ยเพิ่มเติมมาก็ขอให้ได้ของที่ต้องการเนี่ยกันไปทุกคนก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน